ถ้ามาถึงมุกต้องกินไข่ลูกนะ มันเป็น signature ของที่นี่
อ่า แม่คำนี้นะ
รับน้องรับน้องเอาของแม่คำนี้ของหนูคำนี้
แม่คำนี้นะ โอเค
ไม่ยุ่ยไม่ยุ่ย
หนึ่งสองสามอ่ะ ขอแบบเน้นๆ นี่นี่
ไม่มีกลิ่นมันไม่เหม็น
อ่ะเป็นไง รีวิวพูด
อ้าวเห็นไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ยุ้ยนะคะก็พา
ไม่ได้บอก
อร่อยนะ
ลูกสาวมาลอง
ไม่ไม่กิน
คุณถ่ายคลิปกดดันทำไมคะ
อะยังไงวันนี้จะให้ลูกสาวลองอย่างนี้
จะลองให้ลองไข่ลูก
อ่า
เดี๋ยวจะซื้อก่อนเราจะไปนั่งกินตรง
ไม่เอา
โต๊ะ
ไม่เอาเอาคุณต้องลองกับผม
เอาเมื่อคืนยังกินได้เลย
มือน่ะมือขึ้นเหล่า
เคยกินไข่ห้างมันเหรอวะ
อืมบ่เคยแต่ว่าบ่มากินมันเหม็น
อ่ะอันนี้มันไม่เหม็น
เออ
ใช่ มันจะเป็นมันๆ
ลองชิมไปไปลองชิมไป
เฮ้ยแม่ค้าบอกลองชิมได้
ไม่จะซื้อจะซื้อกลับอยู่แล้ว อันนี้ระยะเท่าไหร่คะ
สองค่ะ
ระยะสองเนี่ยมันมีหลายระยะ
ระยะสองเหรอระยะแรกมันเป็นไงระยะสองมันตัวเท่าไหร่
ระยะระยะคืออย่างระยะหนึ่งคืออย่าง
ระยะหนึ่งก็จะตัวเล็ก ระยะสองก็จะใหญ่ขึ้นมา ระยะสามเป็นขน
สามก็คือเป็นปีกเลยนะ
เป็นตัว
เนี่ย อันนี้คือสอง
เอาระยะสองโอเคค่ะ เอาหนึ่งร้อย
ค่ะมีค่ะ เธอเธอลองเป็นเพื่อนฉัน
มันแต่ฉันก็ไม่กิน
ไม่กินนะ
ล่าเสือ
ได้ช่วยด้วย
เอายี่สิบสามสิบคุณนิลุย
เอาร้อยหนึ่งค่ะ
หนูไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ
เอาหนึ่งร้อยบาท
เป็นตูพูดได้หนิ
ไม่ไม่เป็นตัวระยะสองไม่ตัวตัวเล็กๆระยะสามระยะสี่ถึงเป็นตัวที่มันเป็นขนแล้ว
บอบอค่ะไม่ไม่ อ๋อ อ๋อ
มันจะมีระยะ
เจ็ดแปดอ่า ถ้าวันนี้ฉันผ่านไปได้ ทุกๆวันฉันก็จะไม่ย่านอะไรอีกแล้ว
เลย
เอาจะได้มาถึง
มา
จะได้มาถึงมุก
อ่า ถ้าเกิดไม่กินคือไม่ถึง
อ๋อ
ไม่ถึงเพราะว่ามันเป็น
ไม่ถึง
signature ของตลาดตรงนี้
โอเคแม่ได้เลยหนูเชื่อแม่นะ ทุกคนคะ ถ้าต่อจากนี้หนูเป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
ฝากไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อาจจะซื้อกลับบ้านอีกอ่ะเผื่อติดใจไง
อ่าอ่ะอ่ะติดใจโอ้ยเนาะโอ้ยขออนุญาต ศูนย์เบอร์บัญชีค่ะสแกนมันโดน ชาตินี้ก็คุ้มแล้วก็เกิดมา
แสดงที่ไหน
มาให้ถึงมุกดาหาร
จริง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
จับมือกันไหมพ่อ
เออ
อ่า พ่ออยากถึงมุกดาหารไหม
ห้า
เก้าสามศูนย์ค่ะ
เก้า
เก้าสามสอง
หนูยังไม่เคยกินเลยนะพ่อ
เก้าสามสอง เฮ้ยพ่อ
เนี่ยเวลานี้เดี๋ยวจะพากิน
เนอะ
อันนี้วัดรับน้องครั้งที่สองแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ งานแรกเมื่อคืนนี้แบบบอๆผ่านเมื่อคืนไปได้ก็ถือว่าขั้นหนึ่งแล้ว
ไม่ค่ะ บอกแล้วเหรอคะ
บอ
รู้ใจแล้ว
ก็เดี๋ยวหลับ
ยังต้องมีแบบนี้ทุกๆงาน บ้านเราต้องต้องเป็นอย่างนี้ทุกๆงาน
ใช่ไหมคะ สองคนนี้แทบหักค่ะทุกคนค่ะ
อันนี้เงี้ยเอาเรื่องประเด็ใจ อันแม่แล้วบอกข่อยว่า คันคันบ่แซ่บบ่จ่ายเงินข่อยว่าข่อยกินแล้วข่อยสิบอกว่าข่อยบ่แซ่บข่อยว่า
อีมดดำน่ะเบิดใจแล้วบ่ได้ยอมอีมดดำเขาค่ะ สู่เป็นสู่เลยอีมดดำมันไปสอนนักเรียน
มื้อนี้บ่
ไม่เขาเปิดสอนอยกรุงเทพวันนี้ก็ขึ้นไปวันแรกอืมพอ้
โอ
ทางงานแต่งน่ะเขาเปิดคอร์สสอนเด้
อ่าฮะ น้องพลอย
จ๋า
มาชิม แม่แก่เลย
เริ่มเลยเหรอคะ
ใช่
ถุงมาใส่
เนี่ยเนี่ย เอาน้ำจิ้มตัวนี้ก็ได้
เฮ้ย มันก็ไม่ได้ดู ก็ไม่ได้ดูแย่
ไม่ถ้ามาถึงมุกต้องกินไข่ลูกนะ มันเป็น signature ของที่นี่ จริง ๆ มันอร่อย
เอางี้เอางี้แม่กับหนูคนละคำ
เอาโอเค แม่แบ่งครึ่งก็ได้ แม่เอาส่วนที่มันอร่อยให้หนูเลย เนี่ย เป็นไข่อันนี้ไข่เหลืองอะอะ
มา
ขอบคุณค่ะ แม่คำนี้นะ
รับน้องรับน้องเอาของแม่คำนี้ของหนูคำนี้
แม่คำนี้นะ โอเค
ไม่ยุ่ยไม่ยุ่ย
หนึ่งสองสามก็เหมือนไข่แดง
อืม
ไข่แดงนุ่ม
แต่มันจะเป็นมัน
แม่ มันเป็นมันมันๆอร่อยนะคะทุกคน
ๆน่ะ
แยกบินเหรอคะ
เห็นไหมอร่อย
จะแยกบินเหรอคะข้างล่าง
ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่
ไม่เหม็นมาเร็วๆ
ไม่เหมือนมันไข่นุ่มระวังหมดนะคะแม่
อะไม่มามาถึงมุกอยากให้ชิมเพราะมันเป็น
หืม
signature ของตลาดตรงนี้
อร่อย เนี่ยเดี๋ยวดู
มันเป็นยังไง มันมัน
เหมือนไข่ต้มมันๆเคยกินไหม
ไม่กินไม่กิน
อ้าวคุณไม่ลองสักนิดนึง
กินว่าไดมันผิด
เออแซ่บแซ่บกินอะไรคะ
ผิดคู่
ยังไม่กิน
อ๋อจริงหรือเปล่า
จริงไข่เลยนะ
เปิดใจเชื่อใจไว้ใจ
ไม่อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมครั้งแรกจะเอาส่วนที่มันอร่อยให้ เนี่ย เนี่ยจะเป็นส่วนที่มันอร่อยเอาดีๆ
แบบนั้นน่ะ
จริง ๆ ไม่โกหก
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
อ่ะ ขอแบบเน้นๆนี่นี่
ข่าวดีเขาล่างเขาบอกว่า
ไม่มีกลิ่นมันไม่เหม็น
อะเป็นไง รีวิวพูด
อ้าวเห็นไหม
เนาะ
มา
อุ้ย
ไข่ต้มอะ
เหมือนไข่ปกติ
อืม แต่มันจะมัน
มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ
อ้าวมีสิ
ล่าสุด ล่าสุดในสื่อเมื่อได้ผ่าน
อร่อยไหม
ค่ะ เออดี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 
มันไม่เหม็นเห็นไหม
อันนี้
จะได้ถ้าเขาบอกว่ามาริมโขงมุกดาหาร
อืม
เอ้ยได้กินไข่ลูกแล้ว มันจะเป็น signature ของที่นี่
ใช่ไหม
จริงๆแล้วไข่ลูกเป็น signature
มาถึงแล้ว
อะมาถึงแล้ว
ใช่
อ่ะโอเค
มาถึงแล้ว
อันนี้วันที่ อันนี้วันที่สองนะคะโดนรับน้องวันที่สองเดี๋ยวเรามาดูวันที่สามนะคะ ไปวิวนิดนึงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ขอบคุณ
ชิมไหม
ะ
อร่อย แต่สำหรับเฮาเฮากินแต่เบิดสุอยางเลยลอง
มันคือเหงือกอันนี้เหรอ
เคยกินบ่ มาแต่ให้ลอง ใครไม่เคยกิน
ชิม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 
เอาน้ำจิ้มใส่ก่อน
มันจะนัวนัว
ลอย
ๆได้ไหม
ลอยไปนอน
ประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าเพื่อนให้ลูกสาวลองชิม
น้องพลอยบอกว่าแม่รับน้อง
สอนค่ะ
อันแม่แล้วบอกข่อยว่า คันคันบ่แซ่บบ่จ่ายเงินข่อยว่าข่อยกินแล้วข่อยสิบอกว่าข่อยบ่แซ่บข่อยว่า
อีมนต์ดำน่ะเบิดใจแล้วบนอย่างเงี้ยหอมอีมนต์ดำครับค่ะ สูงเป็นสูงเลยอีมนต์ดำมันไปสอนนักเรียน
มื้อนี้บ่
ไม่เขาเปิดสอนอยกรุงเทพวันนี้เขาขึ้นไปวันแรก
โอ
พอ้ ทางงานแต่งแล้วเขาเปิดคอร์สสอนเด้
อ่าฮะ น้องพลอย มาชิม แม่แกะ
เริ่มเลยเหรอคะ
ใช่
ถุงมาใส่ที่
เนี่ยเนี่ยเอาน้ำจิ้มตัวนี้ก็ได้
โอ้ย มันก็ไม่ได้ดู ก็ไม่ได้ดูแย่
ไม่ถ้ามาถึงมุกต้องกินไข่ลูกนะ มันเป็น signature ของที่นี่ จริง ๆ มันอร่อย
เอางี้เอางี้แม่กับหนูคนละคำ
เอาโอเค แม่แบ่งครึ่งก็ได้ แม่เอาส่วนที่มันอร่อยให้หนูเลย เนี่ย เป็นไข่เหมือนไข่เหลืองอ่ะ
มา
ขอบคุณค่ะ แม่คำนี้นะ
รับน้องรับน้องเอาของแม่คำนี้ของหนูคำนี้
แม่คำนี้นะ โอเค
ไม่ยุ่ยไม่ยุ่ย
หนึ่งสองสามก็เหมือนไข่แดง
อืม
ไข่แดงนึ่ง
แต่มันจะเป็นมัน
แม่ มันเป็นมันมันๆอร่อยนะคะทุกคน
ๆน่ะ
แยกบินเหรอคะ
เห็นไหมอร่อย
จะแยกบินเหรอคะข้างล่าง
ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่
ไม่เหม็นมาเร็วๆ
ไม่เหมือนมันไข่นึ่งระวังหมดนะคะแม่
อ๋อไม่มามาถึงมุกอยากให้ชิมเพราะมันเป็น
หืม
signature ของตลาดตรงนี้
อร่อย เนี่ยเดี๋ยวดู
มันเป็นยังไง
เหมือนไข่ต้มมันๆคุณเคยกินไหม
มันมัน ไม่กินไม่กิน
อ้าวคุณไม่ลองสักนิดนึง
กินว่าไดมันผิด
เออแซ่บแซ่บกินอะไรคะ
ผิดคู่
ยังไม่กิน
อ๋อจริงหรือเปล่า
จริงไข้เลยนะ
เปิดใจเชื่อใจไว้ใจ
ไม่อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมครั้งแรกจะเอาส่วนที่มันอร่อยให้ เนี่ยเนี่ยจะเป็นส่วนที่มันอร่อยเอาดีๆ
ทำไมทำหน้าแบบนั้นอ่ะ
จริง ๆ ไม่โกหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ ขอแบบเน้นๆ นี่นี่
ไม่มีกลิ่นมันไม่เหม็น
อ่ะเป็นไง รีวิวพูด
อ้าวเห็นไหม
เนาะ
นะ
อุ้ย
ไข่ต้องมัน
เหมือนใครปกติ
อืม แต่มันจะมัน
มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ
ล่าซื้อ
ว้ามีสิ
ล่าซื้อในสื่อเมื่อได้ผ่าน
อร่อยไหม
ค่ะเออดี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 
มันไม่เหม็นเห็นไหม
อันนี้
จะได้ถ้าเขาบอกว่ามาริมโขงมุกดาหาร
อืม
เอ้ยได้กินไข่ลูกแล้ว มันจะเป็น signature ของที่นี่
ใช่ไหม
จริงๆถ้าไข่ลูกเป็น signature
มาถึงแล้ว
อ่ะมาถึงแล้ว
ใช่
อ่ะโอเค
มาถึงแล้ว
อันนี้วันที่ อันนี้วันที่สองนะคะโดนรับน้องวันที่สองแล้วรอดูวันที่สาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ชิมไหม
เอาเลยค่ะไม่นะ
อร่อย แต่สำหรับเราห้องกินแต่บนสุยังเลยลอง
ก็คือเหงือกอันนี้
เคยกินบ่ มาแต่ให้ลอง ใครไม่เคยกิน
ชิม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 
เอาน้ำจิ้มใส่ก่อน
มันจะนัวนัว
เมื่อกี้เราเขาไปย่ำไหน
ลอย
เราลอยลอยเขาไป
ได้ไหม
ลอยไปนอน
ไปไปหน่อย ตีหนึ่งอ่ะไม่ไหว
ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเพื่อนให้ลูกสาวลองชิม
น้องพลอยบอกว่าแม่รับน้อง
นัวน้ำอะไรลูกแท็กซี่รถแท็กซี่ใช่ไหมถูกแท็กซี่ใช่ไหม เกียร์